เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2025 หัวข้อ พ่อบ้านผู้ดูแลสวนของพระเจ้า ข้อพระคำหลัก ลูกา บทที่ 12 ข้อที่ 42 42 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ใครเป็นพ่อบ้านซื่อสัตย์และฉลาด ที่นายตั้งไว้เหนือพวกคนใช้เพื่อแจกอาหารตามเวลา อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่ 24 ข้อที่ 45 ถึง 47 45 ใครเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์และฉลาด ที่นายตั้งไว้เหนือบ่าวอื่นๆ เพื่อแจกอาหารตามเวลา 46 เมื่อนายมาพบเขาทำอย่างนั้น บ่าวคนนั้นก็เป็นสุข 47 เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า นายจะตั้งเขาไว้ให้ดูแลทรัพย์สิ่งของทั้งหมดของท่าน เนื้อหา พ่อบ้านผู้ดูแลบ้านคือคนที่ไถดินและดูแลพืชผล ในคริสตจักร พ่อบ้านผู้ดูแลคือคนงานที่ดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีในสวนองุ่นของพระคริสต์ เมื่อการนมัสการจากสวนองุ่นถึงพระเจ้า พระองค์จะเทพรลงมา และผู้ที่มีส่วนร่วมเป็นกลุ่มแรกมักจะเป็นพ่อบ้านผู้ดูแลสวน 2 ทิโมธี บทที่ 2 ข้อที่ 6 6 กสิกรที่ตรากตรำย่อมสมควรได้รับผลิตผลเป็นคนแรก เมื่อผมเข้าร่วมคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า คนทำงานในคริสตจักรเราเรียกว่าลูกของพระเจ้า นั่นเป็นเพราะว่าลูกๆ เปรียบเหมือนพ่อบ้านผู้ดูแลสวนที่ดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีในบ้านของพ่อของพวกเขา มีเพียงผู้มาเยี่ยมเท่านั้นที่เข้ามาและออกไปโดยไม่ต้องสนใจในรายละเอียดปลีกย่อยนั้น ดังนั้น มีแต่พ่อที่ไม่ดีเท่านั้นที่เห็นว่าลูกๆของตนกำลังหิวโซ แต่ชอบที่จะให้อาหารคนแปลกหน้า ฉะนั้นเด็กๆมักจะเป็นคนแรกที่ได้รับพรจากครอบครัว เมื่อหญิงชาวคานาอันมาหาพระเยซูและวิงวอนพระองค์ให้รักษาลูกสาวที่ถูกผีเข้า พระองค์บอกเธอว่าไม่ยุติธรรมที่จะให้สิ่งของที่เป็นของเด็กแก่สุนัข มัทธิว บทที่ 15 ข้อที่ 26 26 พระองค์จึงตรัสตอบว่า การเอาอาหารของลูกโยนให้กับสุนัขก็ไม่สมควร สิทธิพิเศษบางอย่างเป็นของเด็กๆเท่านั้น และในทำนองเดียวกัน เฉพาะลูกๆของพระเจ้าที่เชื่อ ติดตามและรับใช้พระองค์ด้วยใจจริงเท่านั้นที่จะได้รับสิทธิพิเศษจากพระองค์ เน้นใน 2 ทิโมธี บทที่ 2 ข้อที่ 6 กล่าวว่า 6 กสิกรที่ตรากตรำย่อมสมควรได้รับผลิตผลเป็นคนแรก พระคัมภีร์กล่าวว่ากสิกรหรือพ่อบ้านผู้ดูแลสวนที่ทำงานหนักควรเป็นคนแรกที่ได้รับผลแห่งการตรากตรำนั้น นั่นหมายความว่ามีพ่อบ้านผู้ดูแลสวนบางคนที่ไม่ได้ทำงาน พระเจ้าคาดหวังสิ่งบางอย่างจากพ่อบ้านผู้ดูแลสวน ก่อนสิ่งอื่นใด พระองค์คาดหวังให้พวกเขาขยันขันแข็งในขณะที่ดูแลความรับผิดชอบที่พระองค์มอบให้พวกเขาในสวนองุ่นของพระองค์ งานเหล่านี้สามารถทำได้ภายในแผนกของคริสตจักร เช่น การจัดเก้าอี้ การล้างห้องน้ำ การดูแลเด็ก หรือทำหน้าที่เป็นปฏิคมฝ่ายต้อนรับ หากท่านเป็นพ่อบ้านผู้ดูแลสวนของพระเจ้า ไม่ว่าหน้าที่ของท่านจะเป็นอะไรก็ตาม จงทำอย่างขยันขันแข็ง เมื่อท่านทำงานอย่างขยันขันแข็ง ท่านจะเป็นผู้มีส่วนแรกในการรับผลแห่งพระพรของพระองค์ พระเจ้ายังคาดหวังความซื่อสัตย์จากพ่อบ้านผู้ดูแลสวนของพระเจ้าด้วย 1 โครินธ์ บทที่ 4 ข้อที่ 2 2 ยิ่งกว่านั้น บรรดาผู้รับมอบฉันทะย่อมได้รับการคาดหวังว่าต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ เมื่อพระเจ้ามอบหมายงานให้ท่าน พระองค์ต้องการให้ท่านทำอย่างซื่อสัตย์ การซื่อสัตย์คือการพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรแก่ความไว้วางใจ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อท่านซื่อสัตย์ พระเจ้าสามารถไว้วางใจท่านด้วยผู้คน แนวคิด และทรัพยากร พระองค์สามารถไว้วางใจให้ท่านทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ท่านที่รัก จงแน่ใจว่าท่านทำงานอย่างขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ในฐานะพ่อบ้านผู้ดูแลสวนในไร่องุ่นของพระเจ้า เพื่อที่ท่านจะได้เป็นผู้มีส่วนแรกในการรับพระพรของพระองค์ หากท่านยังไม่ได้เป็นผู้ทำงานในคริสตจักรท้องถิ่นของท่าน ตอนนี้เป็นเวลาที่จะรับผิดชอบบางอย่างในคริสตจักรของท่านแล้ว ประเด็นสำคัญ หากต้องการเป็นผู้มีส่วนในการรับพระพรของพระเจ้าเป็นคนแรก ท่านต้องรับใช้พระองค์อย่างขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ในฐานะพ่อบ้านผู้ดูแลสวนของพระองค์